นี่เป็นสภาพบางแสนช่วง เย็นวันธรรมดานะคะ หลังจากที่บางแสนได้หยุดไปหลายวันค่ะ เราจะมาดูกันว่าหลังจากเปิดมา 10 วันแล้วเนี่ย บางแสนอยู่ในสภาพยังไงบ้าง วันธรรมดายังมีคนเยอะนะคะ รถค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็ คนคงจะอึดอัดเลยออกมาดูนะคะ ว่าบางแสนเป็นยังไงกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชายหาดเป็นยังไงกันบ้าง ปกติถ้าเป็นวันธรรมดาคนมันจะไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ในช่วงปกติทั่วไปนะคะ ช่วงนี้เป็นเหมือนคนอึดอัดอะค่ะ ก็ออกจากบ้านมาดูบางแสน นี้เราจะมาดูกันว่าบางแสนช่วงเนี้ย หลังที่เขาเปิดมา 9 วันน่ะ สภาพบางแสนเป็นยังไงบ้าง ก็ผู้คน นะคะ ออกมาจับจ่ายใช้สอยมาเที่ยวกันแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมองไปที่ร่มชายหาดนะคะ ร่มชายหาดเนี่ยจะไม่หนาแน่นเหมือนปกติ ปกติเขาจะวางเป็น 6 แถว แต่นี่จะเหลือแค่ 4 แถว นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินสำรวจทะเลกันค่ะว่าทรายเป็นยังไง น้ำเป็นยังไง นะคะ อันนี้เขาจะให้ ปิดประมาณ 6 โมงเย็นเขาจะต้องขน กลับแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ประมาณสัก 4 โมงครึ่งค่ะ ก็ยังมีคนมาเล่นน้ำกัน ก็ ทรายก็ยังดูไม่ได้สกปรกมากนะคะ เราจะลงไปสำรวจน้ำกันด้วย ถ่ายให้เห็นสภาพรอบๆก่อนค่ะ ปิดไปนาน ธรรมชาติได้ฟื้นตัวเองยังไงบ้าง ให้เห็นสภาพทราย ผืนทรายก็ ไม่สกปรกนะคะ สะอาดอยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ทราย เดี๋ยวเราลงไปดู อันนี้เป็นช่วงน้ำลงนะคะ ก็นี้ดูมีเปลือกหอย มีหอย มีอะไรบ้างไหม สมัยก่อนหอยเสียบเยอะมากเลยค่ะ ปัจจุบันมีแต่เปลือกนะคะ ไม่ค่อยเจอตัวหอยเท่าไหร่ น้ำตรงนี้ก็ใสอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราลงไปดู เรามาเห็นน้ำกันชัดๆเลย
คนมันด้วย
น้ำไม่ค่อยใสค่ะ ปกติเนี่ยน้ำจะใสจริงๆคือช่วงเดือน 10 คือตุลาไปแล้วถึงมีนานะคะ แต่ก่อนตุลาเนี่ยมันจะมีแพลงก์ตอนขึ้น ซึ่งมันจะทำให้แบบมีกลิ่นเหม็นมากอยู่ช่วงหนึ่ง ปกติก็สักอาทิตย์หนึ่งค่ะมันจะหายไป แต่ว่าสมัยก่อนเขาบอกว่ามันจะเป็นอยู่แค่ 3 วันนะคะ แพลงก์ตอนขึ้นแล้วกลิ่นเหม็นเนี่ย แล้วพอฝนตกมันก็ชำระล้างแล้วมันก็หายไป อันนี้เป็นสภาพรอบๆ บรรยากาศดีค่ะ ลมแรงอยู่ คนพอมีเยอะแยะอยู่ สำหรับอาหารนะคะก็มีขายอะค่ะ ยังมีปิ้งย่างอะไรเนี่ยมีอยู่นะคะ อันนี้เราเดินมาจนสุดเลย แล้วมองกลับไป ก็บรรยากาศยามเย็น อากาศเย็นสบาย ลมแรงหน่อย คลื่นมาแรง พอยิ่ง เย็นเนี่ย คลื่นมันก็จะแรงขึ้น แล้วก็จะน้ำขึ้นมาค่ะ อันนี้ มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ พระอาทิตย์ตกเนี่ย วันนี้เนี่ย ประมาณ 6:20 แล้วค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย อันนี้มันถ่ายย้อนแสงนะคะ มันเลยทำให้ดูอาจจะดูมืดนิดนึง แล้วก็มาดูใกล้ๆ ดูพระอาทิตย์กัน เป็นภาพเงาก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ดูคลื่นนะคะ คลื่นแรงอยู่ เห็นขอบฟ้า ไปไกลๆนู่นคือศรีราชานะคะ รอพระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ไม่ตกสักที อันนี้ก็จะมีลู่วิ่งนะคะ คนก็จะมาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายกันค่ะ ไปกลับเนี่ยระยะทางประมาณ 4 กิโลนะคะ แล้วก็มาเดินออกกำลังกายกันได้ค่ะ พอตกเย็นนะคะ ฝั่งทะเลก็จะปิดหมด ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหารอยู่เหมือนกันค่ะ มีเป็นหย่อมๆนะคะ จะเห็นว่าผู้คนเยอะอยู่ค่ะ